สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็พากันมาเลาะริมแม่น้ำท่าจีนตามเขื่อนริมแม่น้ำนะครับ แถวอำเภอบางปะมาครับ เราเราเริ่มแรกก็เราแวะดูเป็นพวกปลาผุดก่อนครับ วันนี้ ลมแรงมากครับ ลมแรงแล้วก็น้ำ ไหลแรง น่าจะมีการเปิดประตูน้ำเพราะน้ำไหลแรงแล้วก็ขุ่นด้วย ปรากฏว่านั่งอยู่ก็พอมีปลาให้ยิงครับ ตัวแรกที่ยิงนี้ก็เป็นปลาเทโพตัวรุ่นๆยิงไปครับโอ้โห สูงครับ ไม่โดน เฝ้าแต่ละจุดก็นานๆครับ จุดหนึ่งก็บางที่บางจุดก็ไม่มีปลาขึ้นเลย จุดนี้ขึ้นอีกทีครับ เป็นปลากรายครับขึ้นเร็วแล้วก็ หายแวบไปเลย ซัดตามไปลึกๆนะครับตัดลึกๆก็ ไม่โดนครับ เห็นทีปลาผุดจะไม่ work ครับก็เลยต้องเปลี่ยนแนวนะ หน้าไม้ลำนี้มันเป็น ปีกแบบเรียงรูรูรูยางจะเรียงนะครับ จะถอดยางเส้นหนึ่งก็เลยต้องต้องถอดออกหมดนะครับถอดทีละเส้นไม่ได้ ก็เปลี่ยนมาเหลือยางเส้นเดียวเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนแนวเป็นการ อ่อยอาหารปลาแรดกันครับ วันนี้เลือกทำเลเป็นชายตลิ่งที่มีช่องเล็กๆนะครับ เลือกอยู่สองจุดจุดนี้เป็นจุดแรกที่หว่านอาหารไปนะครับ ก็เฝ้าอยู่พักใหญ่ๆก็เงียบครับ แล้วก็ อ่อยอีกจุดหนึ่งครับ กลายเป็นเป็นสองจุดนะครับ อ่อยไว้สองจุดก็คือ ตำแหน่งนี้ครับ ตำแหน่งนี้ก็จะมีช่องหนึ่งช่องนะครับ เราอยู่ระหว่างผักตบชวาก็ อ่อยนี้อีกจุดหนึ่ง เดี๋ยวจะใช้วิธีเดินกลับไปกลับมาเอานะครับ เพราะว่า บางครั้งมันก็ต้องใช้เวลานานบางครั้งก็หว่านแล้วมาเลยแต่รอบนี้เรามีสองจุดเราก็สลับไปมาเอาระหว่างสองจุดนี้นะครับ ของในน้ำมันไม่มีอะไรแน่นอนครับก็ได้แต่เดินไปเดินมากลับไปกลับมาน่าจะ สามสี่ รอบครับ
เงียบกริบ
เพราะว่า อันไหนเงียบเราก็ย้าย <laughs> จนเกือบจะกลับบ้านนะครับ ทนไม่ไหวแล้ว ย้อนกลับมาอีตรงปล่องที่สองนี่ครับ เห็นปลา มีการขยับตัวอยู่ในในช่องว่างครับก็เลยมุดมาอีกแถบนะครับเพราะว่าปลามันหันหน้ามาทางขวามือครับ ก็เลย ซุ่มมาแถบนี้ครับเพื่อจะให้ให้เห็นหัวปลาครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว พันไหนวะ พัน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  อุ้ย ลงได้ไหม ดิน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  อยู่นี่อยู่นี่ อ๋อเห็นแล้ว อึบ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  ตัวสวยอยู่ อุ้ยตัวสวยจ้ามัดไว้ก่อน ยิงสอดจากโน้นมาครับ อุ้ย เพราะว่าแอบมันไง ทางนี้มัน มันไม่เห็น หน้ามันหันไปทางโน้น โอ้โห อะไรวะ อ้าว เฮ้ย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  อย่าไปเยอะอย่าไปเยอะ เอาขึ้นทางนี้ เอาขึ้นทางนี้ ปลดเชือกปลดเชือก แจ๋วสามโล น่าจะได้สามโล คุณตึ๊บ หย่อนสิ ไม่หย่อนจะมาได้ไงอะ มันเลี้ยวมันเลี้ยว ทีแรกเข้าขมับเลย ใกล้เคียงสามโล นี่นัดแรกนี่นัดซ้ำ พอหม้อแล้วจ้า เที่ยงครึ่งโอ้รอตั้งนาน นัดแรกนี่เป็น ช่างหนึ่ง ช่างหนึ่ง ตัวสวยเลยครับเดี๋ยวดูน้ำหนักกัน สองสามเก้าห้า เกือบสองโลสี่ ตัวกำลังกินครับ ง่ายมาก เรียบร้อยครับ ปิดแก๊ส เปรี้ยวหวานเผ็ดเค็มตาม สี่รสเลย เรียบร้อยครับ ปลาแรดสามรส สวยงามครับท่านผู้ชม แหมน่ากินชะมัดนะครับ เดี๋ยวลองชิมซะหน่อย แหมปลาแรดท่าจีนเนื้อมันนุ่มดีจริงครับ เนื้อนุ่มเนื้อมัน โอ้ย หวานเจี๊ยบ